ครับทุกคนพอดีมาซื้อนมหวานเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่แล้วก็ ทีนี้เราไปดูตลาดน้อยกัน มาชมตลาดน้อยกันตลาดน้อยกัน ตรงนี้ก็จะมี ของขายอยู่เหมือนกันเมื่อก่อนก็น่าจะขายเยอะ ครับ แต่ตอนนี้ก็เหลือไม่กี่ร้าน ครับผมก็เลยเรียกว่าตลาดน้อย ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะเรียกว่าอะไร นะครับด้านในตอนเช้าก็น่าจะมีอาหารสดขาย ครับ แต่ก็จะมีหลงเหลืออยู่ที่ยังขายพวกผักอาหารแห้ง ครับ แต่ก็จะไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อน มันก็จะมีผักก็ขายอยู่ ครับ เพื่อนๆได้ชมกัน ครับผม ชมกันไปนะครับ เพื่อนๆได้ชมกันไป ครับผม มะม่วงก็มีมะม่วงสดครับ มีครบเลยมีหลายอย่างอยู่เหมือนกัน ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกัน ครับ บางร้านก็ปิดบางร้านก็เปิดแต่เขาก็มีของขายอยู่ ครับ ตลาดน้อยตลาดน้อย
เอาเลยจ้า
ดูถั่วครับ
ครับผมเลือกเลย กำละ10 บาทเลยครับ
ครับ คำหนึ่ง คำเดียวพอครับ ครับทุกคน โอเคไปกันเรื่อยๆเลยครับ ชมกันไปชมกันไป ครับผม ก็มีหลายอย่างเหมือนกันมีสดๆเหมือนกันยังขายไม่เยอะก็ ครับ เรียกว่าตลาดน้อยนี่ยังลงไม่ครบนะครับ บางร้านก็ยังปิดกันอยู่เนี่ย น่าจะปิดช่วงตรุษจีนอะไรเขาละมั้งครับ ครับผม ได้ถ่ายเพื่อนๆได้ชมกัน ครับผม เห็นไหมครับ มีครบ โอ้ถั่วอบ ครับผม แล้วก็ทะลุออกตรงติดถนนใหญ่นะครับ ถนนใหญ่ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกัน <coughs> ครับ ตอนนี้บางร้านเขาก็น่าจะปิดกันน่าจะไม่ค่อยมีร้านขายของ ก็ช่วงตรุษจีนครับโอเคครับ งั้นก็ขอพักคลิปไปแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน สวัสดีมีความสุขกันครับ